มันเหมือนกับเราได้สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริงเลยนะครับ โอ้โหน้ำตกน้ำใส น่าขนาดเลยอะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เบาแจ็คพาท่านผู้ชมเข้ามาในหมู่บ้านบางเบ้านะครับ โอ้โห นี่แหละครับ เหมาะขนาด
แค่นั้นไปพยง
มันเปียกอะดีไม่ได้เอาตัด
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สัมภาษณ์นะครับ ถ่ายตอนนั้นนี่กิ้งอยู่พอดี <laughs> นี่ โอ้ยตายตายตาย
บ่าวเหนือแจ็คพาตลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยนะครับ ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็จะไปที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับ จะไปถามดูว่าเรานั่ง เรือข้ามฟากไปที่เกาะช้างได้หรือเปล่าช่วงนี้เนาะตอนนี้ก็ 10:44 น.นะครับ ภาวนาขอให้ไปได้นะ คือเราจะไป one day trip อะครับคือไปแล้วก็กลับอะครับ คือแค่ไปขับรถเล่นเนาะแล้วก็ไปเก็บบรรยากาศเก็บภาพวิวสวยๆมา ฝากท่านผู้ชมอะครับแล้วเราก็จะกลับ เข้าฝั่งนะครับ นี่แหละครับถึงแล้วนะครับ ช่องทางขายตั๋วเรือ ferry ticket
ทุก1 ชั่วโมงที่ลงท้ายด้วย45
ครับ ใช่ทุก1 ชั่วโมง
ที่ลงท้ายงั้นแสดงว่ารอบนี้ออกไปได้เลย
ใช่อันนี้เดี๋ยวเราซื้อตั๋วตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมยังไม่ขึ้นได้ไหมผมคอยเพื่อนมาอีกชุดหนึ่งอ๋อได้ใช่ไหม อันรถนี้แล้วก็คนเท่าไหร่ครับต่อคัน
80คนคนละ80
คน80รถ80ทั้งไปทั้งกลับหรือว่าเที่ยวเดียวอ๋อเที่ยวเดียวเที่ยวละ180 บาท
เที่ยว
คนละ80คนละ80รถ80รถ
งั้น ของผมก็เป็น ของผม
160 200
106
240
ใช่ของผม240
ใช่ จ็อบก็180เอ้ยเท่า160เราไม่ไปเหรอ ทำไมอ่ะ แล้วไม่เคยไปเหรอ
กลัวขึ้น
เออพี่เคยขึ้นแล้วสนุกด้วย
เอาไงอ่ะ
ไอ้เจ้ามันกลัวขึ้นแต่ไปได้ไม่น่ากลัวสนุกด้วย
แต่ก็น่าไปนะเอา
เออมาแล้ว
งั้นจอดรอพี่สมานก่อนปะ
เออเราซื้อแล้วเราซื้อตั๋วตรงนี้ไงหรือว่าเราจอดตรงนี้คอยสมานตรงข้างนอกก่อน
รอพี่สมานกันก็ได้มั้ง
โอเคงั้นรอคนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อตั๋ว
นั่นเลยรอตรงไหนอะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าว ธรรมชาตินะครับ ที่จะไปเกาะล้านนะครับตอนนี้ก็มายืนคอยอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าคอยเพื่อนอีกสองคนนะครับ คอยเพื่อนอีกสองคนกำลังขับรถมานะครับ ก็เลยมาจอดรถอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับก่อนยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่80 บาทคนละ40 บาทนะครับ ไปเที่ยวเดียวนะครับ เดี๋ยวนั่งเรือ ครับตอนนี้เราก็ขับเข้ามาข้างในแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคอยเพื่อนอีกสองคน นะครับ สางอันนี้สาง ของแกงออนทัวร์นะครับ ตอนนี้เราซื้อตั๋วเข้ามาข้างในแล้วนะครับ สำหรับบิ๊กไบค์คือ80 บาท ละคนก็80นะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เล็กก็40 บาทนะครับ
ถ้าเรือรั่ว
ฮะเรือรั่วมันก็น้ำเข้า
แล้วเขามีประกันไหม
ฮะมี
สมมติถ้ารถจมหมดแล้วเขาใครจ่าย
เขาก็จ่ายดิ
ใช่เปล่า
ใช่ เขาจ่ายก็ปากหมาปากหมา กำลังจะข้ามไอ้ฟากปากหมาอีกแล้ว <laughs> ไอ้กองแข็ง
เราก็จะเอาเลย
โอเค
ช้างด้วยเหรอ
ใช่เปิดเนี่ยดีนะที่ได้ขึ้นเที่ยวนี้
ต้องเก็บค่าเรือกับพี่แจ็คด้วย240
ไอ้บอกถามเขาขึ้นได้เลยใช่ไหม
ขึ้นได้เลยไหมจ๊ะ
เนี่ยดี
พี่แจ็คนำทีม นี่ถ้าไม่หลงนี่มาถึงนานแล้วเนี่ย GPS พาหลง
เออบางทีมันก็พาเราหลง
ตอนแรกปัก GPS
ครับ บ่าวหมาน ติดกระบะนี่เลยใช่ไหมครับ โอเค เรียบร้อย ลงได้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งข้างบนก็ได้นะ ไปถ่ายคลิปข้างบนกันก็ได้ ตอนนี้เราก็ออกจากท่าเรือมาแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นคือชายฝั่งนะครับ ฝั่ง แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่เกาะช้างนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะ มันแล้วแต่เป็นเที่ยวเป็นเที่ยว รูปใช่ไหม ไปข้างหน้านะ เฮ้ย เรามาถึงแผ่นดินเกาะช้างแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวบ่าวแจ็คไม่ได้ตั้งแผนว่าจะไปไหนก่อนนะเดี๋ยวถ้า คิดจะไปตรงไหนได้ก็จะไปเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆจะไปทางขวาก่อน <laughs> เดี๋ยวทางซ้ายค่อยไปเราจะไปทางขวา ไป ได้มาเยือนครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับสำหรับเอามอเตอร์ไซค์มานะครับเอาบิ๊กไบค์มานะครับ ครั้งแรกบ่าวแจ็คก็เอารถใหญ่มา ครั้งนี้ก็มากับเพื่อนร่วมทีมนะครับไบเกอร์ชาวพัทยานะครับ ถ้าจะใส่น้ำมันก็รีบใส่ ให้มันเต็มไปเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยขับรถรอบเกาะช้างได้นะครับวันเดียวก็ขับได้นะครับ เอา95 200ครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง 30 นาทีนะครับ อากาศมันก็อุ่นๆ ขับรถนะสมมติสำหรับท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะก็ระวังนิดนึงนะครับ ค่อยๆขับนะครับ อุทยานหมู่เกาะช้าง ตรงนี้ก็อุทยานนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คมากันทั้งหมด4คันนะครับ4ลำนะครับ มา1 5 6มา6ชีวิต หาดทรายขาว เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปที่จุดชมวิวกันเนาะไก่แบ้ครับ ถึงแล้วครับไก่แบ้ไก่แบ้ นี่แหละครับ ดูเกาะได้สวยเนาะเกาะ นี่ และแล้วบ่าวแจ็คได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกาะงามอ่ะ คือมันงามอ่ะ พอจะได้มันก็ตึงงามอ่ะท่านผู้ชมขึ้นไปได้เนาะข้างบนอ่ะ
รอบหน้ามากางเต็นท์ดีกว่า
ใช่บรรยากาศดี เขามีเรือไปได้นะน่ะเขาเหมาเรือเลยเนี่ย
ใช่มัน
1 2
อะไร
1เก็บคลิปไปเรื่อยๆเก็บคลิปไปเรื่อยๆเก็บความงามธรรมชาติไปเรื่อยๆเนาะมาฝากท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็คือ ร้านกึ่งร้านค้าเดี๋ยวบ่าวเจ๊จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนเนาะ เนี่ยเหมาะแต่เหมาะว่า นัว นี่ก็จะมีคนมาถ่ายรูป เยอะแยะไปหมดเลย อากาศเย็นขนาด อากาศดีเลยอะ ถ้าท่านผู้ชมได้มายืนอยู่จุดตรงนี้นะมายืนดูตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะชอบเลยนะชอบไอ้น้ำทะเลดูดิมันจะเป็นสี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 เนาะความลึกความตื้นของมันนะ โอ้โห มากเลย เย็นสุดๆโอ้โหดูน้ำดีท่านผู้ชมโอ้โห สุดๆสุดยอดเลยอ่ะ โอ้อยากจะลงแช่อ่ะ อยากจะลงแช่อ่ะ